สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือ OSOTSPAFCTV ฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเทปนี้ผมดูแบบ เพิ่งตื่นอึนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะครับ International Airport เชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยฮะผมมาตามนักเตะครับ ผมมาคิดคำนวณดูแล้วนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำตามความฝันเท่าไหร่ วันเด็กที่ผ่านมามีเด็กๆหลายคนได้ทำตามความฝันแล้ว ผมฝันว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลครับ วันนี้เนี่ยเทปนี้นะฮะแฟนๆชาว OSOTSPAFCTV แล้วก็น้องๆนะครับที่ชมเทปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเต็มอิ่มแน่นอน เพราะว่าภารกิจของผมในเทปนี้เนี่ยครับผมจะตามติดการเก็บตัวของนักฟุตบอล OSOTSPA เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีนะครับเขามาเก็บตัวที่เชียงใหม่ แต่ตอนนี้ดูนาฬิกาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยฮะ ห้าทุ่มกว่าๆนะครับ ผมมาถึงที่สนามบินนะฮะห้าทุ่มครึ่งครับผมบินไฟล์สุดท้าย จากกรุงเทพตามเข้ามาครับเขาไม่มีใครรู้นะครับว่าผมจะตามมา ต้องทำท่าลับๆล่อๆนิดนึงโอ้โหสิงสารสัตว์เต็มเลยนะฮะ แล้วก็บอกนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยเกือบจะไม่ได้มาแล้ว ดีนะสนิทกับณเดชน์โทรหาณเดชน์บอกณเดชน์ช่วยเคลียร์แอร์เชียงหน่อยดิพี่อยากไปมาก ครั้งนี้พี่ต้องไปวันนี้ผมมาถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวผมจะทำทุกอย่างเหมือนที่นักฟุตบอลก็ทำกันว่าเขานอนกี่โมงตื่นกี่โมงกินอะไรทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูครับว่าชีวิตของผมจะเป็นยังไงกันบ้างไปครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมาอยู่ที่โรงแรมแล้วได้เวลานอนแล้วครับวันนี้ต้องนอนเร็วหน่อยเพราะว่าผมมาถึงค่อนข้างดึกพอสมควรพรุ่งนี้ผมต้องทำทุกอย่างเหมือนกับนักฟุตบอลทำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องโภชนาการเรื่องทานอาหารเรื่องการออกกำลังกายเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าผมจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอนนอนนอน ว้าวว้าว ตั้งปลุกก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องปลุกก่อนครับพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ตีห้าครึ่ง
ลุกมาฉี่ นอนต่อสักหกโมงยี่สิบแล้วกันไม่น่าลืมลงไปทานอาหาร ตีห้า
พรุ่งนี้มีตัวช่วยนี่น่าสม ไฟเวท นอน
อีกไฟเลยต้น
วายวาย การเป็นนักฟุตบอลที่ดีเนี่ยมันต้องพร้อมเรื่องของเวลาสำคัญมากตอนนี้ผมต้องไปตามคู่หูผมแล้ว ชัดชัยบุตรพรหม
เริ่มเลย
สวัสดีครับผม
แซมเลย เฮ้ยเพิ่งถ่ายพี่
ชัดชัย อันนี้ของใครอ่ะ
ใส่หน่อยเลยวันใหม่วันใหม่
คุณครับนี่เราสายแล้วนะฮะเราจะลงไปกินข้าวนะฮะคุณบอย
ผมเป็นทูต ซีเรียกับเอ่ออเมริกา
ทูตซีเรียกับอเมริกา
เมื่อวานเขามารบกันที่นี่ผมต้องมาเคลียร์
อ๋อนี่เขามาในห้องนี้เขามารบกัน
ใช่
คือบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า ขโมยเข้าห้องมึงไม่ได้เลย คุณบอยก็ดูแลสุขภาพผิวหน้าด้วย เอส เค ทู นะครับผม
ห้องหนุ่มเซอร์ครับ
อ๋ออันนี้ห้องหนุ่มเซอร์
ใช่
ยังกล้าเรียกว่าห้องอยู่เหรอครับบอย
โอ้ยเครื่องเท้าอีกคู่เนี่ยหลายคู่ครับ
เออคนที่นอนอยู่นี่คือใครฮะ
ใหม่วันใหม่
ขวัญใหม่
เช้าแล้วนี่มันวันจันทร์วันอังคารวันศุกร์แล้ว
ไม่ตื่นด้วย เอา
ซ้อมนี่อะไรไม่ซ้อม
อะไร สวัสดีครับ
รีบงาน
ไปกันป่ะ อารมณ์อยู่ทุกคนแบบเออบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเมื่อวานนี้ผมมาช้าครับแล้วก็ น้องๆพี่ๆเนี่ยของทีมเราเนี่ยลงทีมไปแล้วเมื่อวานนี้ก็มีการแข่งขันอุ่นเครื่องเจอกับลำพูน ก็ชนะเมื่อไหร่บอย โอ้โห สามศูนย์วันนี้เจอเชียงใหม่เขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะลำพูนกับเชียงใหม่อยู่ใกล้กันเดี๋ยวไปดูดีกว่ารอบอยทาลิปสติกลิปมันแป๊บนึง นี่ครับผมแม่ปะเลยนี่นี่เป็นไงล่ะ ไปเร็วกินข้าว อ่ะพี่ภูสุนทรพนาเวศไปไหนแล้ว เอาไม่ใช่อีกผิดผิดคิวด้วย ร่างกายที่พร้อมดื่มน้ำวันละแปดแก้วทุกวัน อ่ะเดี๋ยวนี้ให้บอยเป็นเทรนเนอร์ผมนิดนึงผมทานอะไรบ้างนักฟุตบอลที่ดีเนี่ยควรจะทานอาหารแบบไหนเดี๋ยวบอยตักมา
เช้าเหรอ
ได้
โอเคพี่อยากกินอะไร
กินอะไร คือกินอะไรก็ได้ตอนเช้าอ่ะ
มื้อมื้อเช้าหนักได้แต่มื้อ
มื้อเช้ากินหนักๆได้เลย
แต่มื้อกลางวันกับมื้อเย็นเนี่ย ควรไม่ไม่ควรจะหนัก
เพราะว่า ตังค์หมดตั้งแต่มื้อเช้าหรือว่าไงอ่ะ
ก็มาคุยข้างในดีกว่าบรรยากาศดีกับบรรยากาศดี
อ๋อข้อมูลยังไงครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Can you speak Thai? คนไทยป่ะครับ ไม่ใช่คนไทย เขาเป็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนาะ คนจีนเนาะ 我爱你
I'm เกาหลี
เกาหลีเกาหลี
สลัง
사랑해요
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคนเกาหลีนะฮะ เกาหลี
ใช่ไหมครับเป็นของเรา โทษที
คนเกาหลี นักท่องเที่ยวเยอะครับโรงแรมที่เราพักก็อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย อ่ะเดี๋ยววันนี้ดูดีกว่าว่าบอยให้ผมทานอะไรบ้าง ควรมีน้ำผลไม้ด้วย
วันนี้มันลอกก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
เออเอออันนี้ถือว่าหนักได้ไหม เดี๋ยววันนี้ก่อนพี่ภูนี่คือคุณทานหนักเลยเหรอตอนเช้า
ถ้าใส่หม้อก็หนักอ่ะใส่ชามถือสบาย
อ๋อ
ไม่ค่อยนอนต้องกินอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ
นอนน้อยต้องเน้นอาหารเยอะ
อ๋อครับผม
เช้าคนมันเป็นโปรตีนครับ
โปรตีน
โปรตีนพวกข้าวอะไรเงี้ยได้
ข้าว ข้าวเยอะไหม
ที่ที่สำคัญที่ต้องดูเลยคือต้องดูกับข้าวด้วย
ได้ อ๋อถ้าเกิด
น่ากินป่ะ
<laughs> คือที่สำคัญคือถ้ากับข้าวน่ากินข้าวเยอะได้
ใช่ครับ
ถ้ากับข้าวไม่น่ากินก็ข้าวน้อยหน่อยแล้วเน้นอย่างอื่น
แล้วพวกขนมปังพวกเบรคฟาสต์อาหารได้พวกไข่ดาว
ไข่ดาวได้ไข่ดาวแล้วไข่ผ่อนเนี่ย
อ่าผมดาวพี่พี่ผ่อนแล้วไม่ใช่
โอเคครับผม
ก็ตอนเช้าเนี่ยผมมาทานพวกแป้งได้ครับไม่น้อยดีกว่าเพราะคืนนอนน้อยฮะเมื่อคืนนี้กว่าจะได้นอนก็ประมาณตีโหเกือบตีสามอะนั่งคุยงานกับพี่พี่ หนูหน่อยเนาะตอนเช้า
ผักสำคัญมากไฟเบอร์ต่างๆ พี่ปูครับ
เห็นบอกให้ผัก
ผักนี่ผักนี่สวัสดีครับ นี่ครับทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะก็จะหุ่นดีเหมือนพี่ปูแบบเนี้ย เห็นไหมน่ารักเชียว ตอนนี้พี่ๆเจ้าที่ของทีมของเราก็ลงกันมาครบแล้วครับผมเหลือเวลาอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบแล้วครับหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยว ก็ต้องตามพี่น้องทีมของเราเนี่ยไปทำคลินิกฟุตบอลไปรีบทานข้าวดีกว่า คือบอยเขาก็บอกผมว่าให้ทานพวกแป้งบ้างแล้วก็มีไข่ดงไข่ดาว แต่อาหารที่บอยกินดูดูมีประโยชน์มากอ่ะคุณทานอะไรโจ๊ก
โจ๊กครับ
ใส่ไข่
ครับ
กับแกงจืด อันนี้เป็น
อ่ะเป็นเป็นต้มจืดฟักไทย
ต้มจืดฟักไทยถ้าเกิดเป็นฟักอังกฤษนี่ไม่ใช่
มัน มันมันไม่ใช่มันเป็นฟักอยู่ครับ
อันนี้อันนี้ฟักไทยครับผมดูของบอยดูของผมนี่คุณผู้ชม
ฟักไทย
ผมเนี่ยกินข้าวเหมือนพวกคนงานก่อสร้างไงไม่รู้ว่าเขาดูนักกีฬานักกีฬา
ก็ ดูต้องดูที่หน้าตาดูหุ่นอะไรพี่พี่ได้อยู่
อ๋อดู อ๋อได้อยู่คือ
ผมต้องแบบนี้ครับ
ได้เป็นนักบอล
ได้เป็นก่อสร้างครับ
กินข้าว อืมแล้วเดี๋ยวสมมติว่าเราทานโจ๊กเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างบอยโจ๊กกับไข่
ก็ได้โจ๊กกับไข่อะครับ
เอาเถอะ
มีหมูเข้ามาด้วย
อ่ะกินข้าวก็รีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับสองนักเตะนะฮะที่เป็นนักเตะต่างชาตินะครับคาตะกับเอ่อชิเปานะครับสวัสดีครับชิเปาสวัสดีครับคาตะ How you feel about this เชียงใหม่
Good.
Good เอ่ออยู่ไปเรียนภาษาไทยมาแล้วหนาวไหม
หนาวมาก
หนาวหนาว
ร้อน
คนที่บอกหนาวที่บอกร้อนนี่เริ่มพูดภาษาไทยได้แล้วฮะชิเปาเริ่มพูดภาษาไทยได้แล้ว พี่เป้สวัสดีครับ พี่เป้ครับวันนี้เราไปคลินิกฟุตบอล
ครับผม
เด็กๆทั้งหมดกี่คนพี่
ประมาณร้อยยี่สิบคน
หนึ่งร้อยยี่สิบคนเหรอแล้วเราจะแบ่งกันยังไงเยอะมากนะ
มันมีอะไรโค้ชเยอะ
นี่คนเยอะวันนี้เราก็จะมีนักเตะไปด้วย
อ่านักเตะไปโชว์ตัว
มีใครไปบ้างพี่วันนี้
ซุปเปอร์สตาร์กันเนี่ยพวกกับพี่ภู
อภิภูมิสมพนาเวศ
เอ่อชัดชัย
ชัยชัยบุพรม
กัตตาโนะ
คาราโนะ
ชิบาวุ
ชิเปาชิเปาวุ
อืม
ชิเปาวุ แล้วมี
โจ๊กที่เจตนาทัพฟ้า
โจ๊กเจษฎาพลคุณมีแล้วก็พี่ทัพฟ้า
ครับผม
โอเคทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเดินทางกันห่างกันนี่ประมาณกี่โลพี่
สี่สิบโล
สี่สิบกิโล
ประมาณสี่สิบ
วันนี้เนี่ยผมจะเหมือนน้องที่มาทำคลินิกฟุตบอลเลยผมอยากเป็นนักฟุตบอลมาก
ได้เลยครับเดี๋ยวใส่สตาร์ทสตาร์ทมาไหมครับ
เรียบร้อยครับผมเลยเป้
โอเคเดี๋ยว
ผมขโมยชีเปามาข้างหนึ่งแล้วก็ขโมยคาราโนะมาข้างหนึ่ง
เดี๋ยวเข้ากลุ่มเลยเข้ากลุ่ม
แม่เดี๋ยวไปดูดีกว่าไปครับเดินทางละ
โอเคครับ
เอาละครับตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมจะออกเดินทางโดยรถบัสของสโมสรพวกเรา แล้วก็มีพี่ๆที่เตรียมอุปกรณ์ไปทำคลินิกฟุตบอลให้กับน้องๆแล้วนะครับ กรวยบานมากๆนะครับผม กรวยบานอันนี้ว่าทำอะไรพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็
อันนี้คืออะไรครับ
ไว้อ่าวาง mark เป็นหลักอะครับ ให้น้องๆเขาเคลื่อนที่ผ่าน
วาง mark ปกติ mark ผมเห็นอยู่บนสะพานลอยแถวแถวราชปรารภอันนี้มันอยู่นี่แล้ว
มาอยู่นี่แล้วครับ
วาง mark นะฮะ
อ่าไม่ใช่อภิสิทธิ์
ไปตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
พี่โย่งครับเอาบอลสี่ใบครับ
ไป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  เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ผม
เรียนท่านนายกเทศมนตรีด้วยว่า
ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือ
ทางผมกำนันสกิน
โรงเรียน
ต้องขอกราบขอบคุณมาก
มัธยมสันกำแพงครับซึ่งสนามแห่งนี้ฮะ
ที่ได้รับความร่วมมือและได้เล็งเห็นถึงการกีฬา
เป็นการรวมตัวกันของน้องๆทั้งหมดเนี่ยห้าโรงเรียนด้วยกันนะครับแล้วก็นอกจากการทำคลินิกฟุตบอลแล้วในครั้งนี้เนี่ย
นี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการยกระดับความสามารถ ยกทักษะของเด็ก
พวกเราชาว OSOTSPAFCTV เอ็ม
ที่เข้าร่วมกิจการให้
หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีเนี่ยฮะและมีการมอบอุปกรณ์ให้กับน้องๆนั่นคือลูกฟุตบอลทั้งหมดห้าโรงเรียนด้วย
มีความสามารถในการเล่นฟุตบอล ในอนาคต นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้วงการฟุตบอลกีฬาฟุตบอลเป็นที่นิยมชมชอบของประชาชนทั่วไป
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในวันนี้ดีกว่าพิธีเปิดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นชมครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวหลังจากการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมีซุปตาของเราครับวันนี้เนี่ยมากันหลายท่านเลยจะโชว์ทักษะให้กับน้องๆก่อนที่เข้า station ต่อไปเดี๋ยวผมต้องไปนั่งร่วมกับน้องๆครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้ทักษะต่างๆนะฮะเดี๋ยวชมครับ ชีบาวชีบาว ตอนนี้เนี่ยหลังจากซุปตาเขาโชว์ไปแล้วเนี่ยนะฮะก็จะแบ่งน้องๆแบ่งตามรุ่นอายุซึ่งผมเองเนี่ยก็คงต้องอยู่ในรุ่นที่อายุเยอะที่สุด ปัญหาผมตอนนี้ก็คือพักผ่อนน้อยครับแล้วเหมือนร่างกายขาดน้ำตอนนี้ปากเริ่มแห้งสิ่งที่กลัวคือกลัวเป็นตะคริวมาก ก็เดี๋ยวต้อง warm มากกว่าเด็กๆปกตินิดนึง มีทั้งหมดหลาย station ครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นไง พร้อมไหม พร้อมครับ คือก่อนทำงานแข่งขันหรือว่าก่อนที่พวกเราจะออกกำลังกายเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการยืดหรือว่าเป็นการ
ถ้าเราปิด ส้นเท้าด้านหลังก็จะยืด กล้ามเนื้อด้านหลังด้วย
ยืดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกายให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะเหมือนประมาณว่าเตือนร่างกายให้กับพวกเราเตรียมความพร้อมนั่นเอง ในสิ่งที่เราจะเริ่มนะฮะอันนี้เป็นการยืดวอร์มยืดก่อนนะครับ
เข่าตึงนะครับท่านี้ ใช้ก้นมือแตะพื้นเปิดส้นเท้าข้างหนึ่งนะครับ เปิดปลายเท้า
มาแล้วครับตอนนี้หนึ่ง station ของเราสวัสดีก่อนสวัสดีครับพี่ครับพี่ครับ station นี้คืออะไรครับ
Ball passing
ball passing คือการจ่ายบอล
จ่ายบอลรับส่งบอลอย่างเดียว
จาก ข้างเท้าด้านใน
ข้างเท้าด้านใน
แล้วก็มีหลังเท้า
ครับแล้วก็ข้างเท้าด้านนอก
โอเค station นี้น้องๆจะได้อะไรบ้าง
ได้เรื่องการจ่ายบอลความแม่นยำแม่นยำของฟุตบอล
ความแม่นยำ ในการจ่ายบอลซึ่งมันก็สำคัญมาก ในรูปแบบของเกมไม่ว่าเป็นเกมรุกแล้วก็เกมรับ
ใช่
ไป นี่แค่ station แรกนะฮะก็ สิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ เทรนเนอร์ไม่ได้บอกก็คือน้องๆวางเท้าผิดผมเองก็วางเท้าผิดครับซึ่งเราไม่เข้าใจว่าความสำคัญอยู่ตรงไหนพอเราได้รับการอธิบายจากพี่ๆผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วครับว่าการวางเท้าและการส่งลูกมันสำคัญมากขนาดไหน
หลักสีส้มหลักสีส้ม โดดตบสิบทีเฮ้ยกลุ่มนี้โดด
เอาโอ้โดนทำโทษด้วยฮะ โอ้ยอ้วนเอ้ยมาช้า
เอาโดดเร็ว อ่ามาช้าที่สุดกลุ่มนี้
ในท่านนี้นะฮะเป็นการรับส่งแล้วก็เคลื่อนที่ครับเดี๋ยวดู ไอ้พายไปเร็ว เร็ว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  ไปไอ้อ้วนเร็ว จะรออะไรวะอ้วน
เฮ้ยลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอา
ไปลงลงเลยลงลงเลย
นั่งอ่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 มาเลย เอาบอลมา
เอา ไม่เอาบอลมาวะ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเออ ที่มันก็จะดีใช่ไหมของเราดูไอ้อ่อนเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวโอเซฟา หนึ่งสองสามโอเซฟาเฮ้ยดีมาก โอ้โหยมนี่แค่เขาย่อส่วนลงมานะฮะเป็นสเกลเล็กลงกว่าการซ้อมปกติตอนนี้ผมอยู่อีกหนึ่งท่านในการฝึกสอนในวันนี้พี่เบสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบครับ ผู้ชัดเลยพี่เบ station นี้หรือว่าสถานีนี้คืออะไรพี่
คือการรับส่งและเคลื่อนที่
ครับ
รับส่งและเคลื่อนที่
น้องๆจะได้อะไรบ้างจากสถานีนี้
คือได้รับส่งแล้วว่าเขาจะได้ทราบว่าพอรับส่งฟุตบอลแล้วจะเคลื่อนไปตรงไหน
อ่าฮะ
เคลื่อนไปรับฟุตบอลตรงไหนแล้วก็การ
ครับ
control นะพอรับฟุตบอลแล้ว control ฟุตบอล
อ่าฮะ
แล้วแล้วก็
จ่ายกับเพื่อน
จ่ายให้เพื่อนแล้วก็การสื่อสารระหว่างคนส่งกับคนรับ
อืมนี่สำคัญ
อันนี้คือได้ประโยชน์ใช่ครับและเรื่องของการสื่อสารแล้วก็เรื่องของเอ่อจะเป็นกรุ๊ปจากกรุ๊ปเล็กเป็นกรุ๊ปใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของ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 ฐานนี้
อ๋อ ใช้ได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือจะเน้นเรื่องของการ passing แล้วก็ความเข้าใจการสื่อสารครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุยต่อ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่เจิดพี่เจิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เจิดครับสถานีนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
ฟุตบอล control ครับ control มี
ฟุตบอล control
control ด้วยด้วยด้วยพื้นกับเอ่อแล้ว บอลโด่งครับ
ลูกอากาศ
ลูกกลางอากาศ
แล้วก็ลูกเลียด
ครับ ลูกเลียดกับลูกกลางอากาศสองอย่าง
อ๋อเด็กๆจะได้อะไรบ้างพี่
อ๋อก็ได้เรื่องในเรื่องของเทคนิคการ control บอลการ
อ่าฮะ
passing มาในตัวด้วยครับสองอย่าง
ใช้ได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก
ใช่ครับใช้ได้
ดูจากเด็กๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เขาตั้งใจกันดีครับ ผมว่าตั้งใจมาสอนเต็มที่เลย
นี่ขอบคุณครับพี่เจครับ
ครับผมครับ
ไปผมต้องลุยสถานีแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งสถานีครับสวัสดีพี่โยงด้วยครับ
สวัสดีครับ
พี่โยงครับสถานีนี้เรียกว่าสถานีอะไรครับ
อ่าสถานีนี้ก็คือ dribbling คือการเลี้ยงบอล
ริบบิ้น
dribbling dribbling
dribbling
ครับผมการการเลี้ยงบอล
อ๋อเป็นการเลี้ยงบอล หลบหลีกสิ่งกีดขวาง
ครับผม
น้องๆจะได้อะไรบ้างจากสถานีนี้ครับ
อ่าสิ่งหนึ่งที่อ่าได้ก็คือหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างอ่าตัวน้องเองกับลูกบอล
อือฮึ
อ่าเด็กไทยบางครั้งทั่วไปคือสังเกตได้ง่ายเวลาเลี้ยงบอลชอบมองเท้าตัวเอง
ครับ อ่าผมเป็น
ใช่ครับฉะนั้นแม้กระทั่งการเลี้ยงหลบหลีกการ balance ตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทุกอย่างทักษะทุกอย่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการเล่นฟุตบอลก็คือการ dribbling
อือฮึ
ก็คืออยู่ในหัวข้อของ ball control อยู่แล้ว
คือพูดง่ายๆว่าให้ความรู้สึก
ครับ
พาเราไปกับลูกบอล
ใช่ครับผม
โดยที่เราไม่ต้องไปจดจ้องอยู่ที่ลูกบอล
ใช่ครับ
พื้นที่สายตาแล้วมองคู่ต่อสู้มองเกมรุกมองเกมรับต่างๆโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เห็นน้องๆเป็นไงบ้างพี่เรามา
ก็ โดยปกติตัวผมเองก็อยู่ดูแลทีมเยาวชนหลักๆอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เป็น
ครับ
ธรรมดาที่ในการฝึกกับเยาวชนอยู่แล้ว
อือ
แต่สิ่งหนึ่งที่พยายามจะให้น้องมากสุดก็คือ ความรู้ต่างๆที่ผมได้อบรมมาก็พยายามฝึกให้น้องมีทักษะ
ครับ
ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะให้ได้เพราะว่าเวลาจำกัด
วันนี้ย่อสเกลลงมามีเวลาค่อนข้างจำกัดด้วย
ครับผมใช่ครับ
ขอบคุณพี่โย่งครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ไปคุณผู้ชมลุยต่อ คือผมบอกเลยว่า นี่แค่เขาย่อสเกลลงมานะ ทั้งซ้ายและขวาให้เราคุ้นเคยกับลูกฟุตบอล ใช้ความรู้สึกไปกับลูกฟุตบอลยาก แต่น้องได้แน่นอน สุดไปลุยต่อ เชื่อน นี่เป็นไงเล็กสุดในวันนี้ สนุกไหมครับ ม่วงเหรอ เปิ้งเหรอ ปอเปิ้ง เปิ้งเหรอครับ โอ้โหผมมาถึงสถานีสุดท้ายครับต้องบอกว่าเหนื่อยครับแล้วก็ผมอยู่กับอีกท่านที่ชำนาญการมากๆในด้านการฝึกผู้รักษาประตูพี่บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พูดถึงคลินิกฟุตบอลหน่อยดีกว่ารู้สึกไงบ้างเจอน้องๆที่สันกำแพง
รู้สึก ดีใจครับที่ได้มาทำการฝึกน้องๆครับเพราะว่าเราได้วางพยายามจะวางพื้นฐานเขา
อ่าฮะ
เผื่อจะเขาจะเล่นบอลโรงเรียนเล่นบอลอะไรต่อไปในในอนาคตครับ
อ่าฮะ ครับ สถานีนี้เรียกว่าอะไรครับพี่บัง
เกี่ยวกับพื้นฐานในการเป็นผู้รักษาประตูครับ
ครับ น้องๆจะได้บ้างจากสถานีนี้
ก็เริ่มจากลูก ลูกระดับต่างๆนะครับลูกระดับระดับสูง
ครับ
ลูกระดับหน้าอก
ครับ
ลูกเลียดกับพื้นแล้วก็ลูกพุ่งด้านข้าง
อือฮึ อ๋อคือน้องๆจะได้ฝึกแล้วหมดเลย
มันมันต้องขับพื้นฐานทั้งอย่าง
ครับ
จะไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็เกี่ยวกับสเต็ปขาในการเป็นผู้รักษาประตูครับ
การเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมีอะไรบ้างพี่หลักๆ
อ่าหลักๆคือหนึ่งต้องความมุ่งมั่นมาก่อนเลยความมุ่งมั่นแล้วก็
ครับ
มุ่งมั่นการขยันการฝึกซ้อม และการดูแลตัวเอง
รูปร่างสำคัญไหมพี่บัง
รูปร่างผมว่าก็มีส่วนครับ
อือฮึ
ในปัจจุบันนี้เพราะว่าเราเจอกับผู้เล่นต่างชาติต่างๆมันมันมันสูงใหญ่ขึ้นเพราะว่ารูปร่างถ้าสูงก็ได้เปรียบ
ครับ อือฮึ
ตรงนี้
ก็คือพูดง่ายๆว่าการฝึกฝนที่ดีต้องควบคู่กับการพัฒนาร่างกายไปด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับพี่บังขอบคุณมากครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องนนท์ครับ
นนท์สวัสดีครับนนท์ครับวันนี้เป็นไงบ้าง ผู้รักษาประตูสนุก
สนุกครับ ครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นได้ข่าวบาดเจ็บ
ครับ
เกิดอะไรครับกระตุกเหรอ
ครับ
แล้วเราคุณครูสอนอะไรบ้าง
สอน การฝึกรับบอลครับ
การฝึกรับลูกฟุตบอล
ครับ
แล้วมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
ครับผม
ในกรณีที่บาดเจ็บ
ครับ
รู้สึกไงวันนี้เจอพี่ๆทีมชาติไทยเจอสโมสรระดับประเทศขนาดนี้
ดีใจครับ
ดีใจ
ครับ
ทำไมถึงชอบเล่นบอล
ไม่รู้ครับใจมันรักครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ใจมันรักโอ้โหเล่นประตูมานานยัง
ปีกว่าครับ
ปีกว่าแล้วก่อนหน้านี้เคยเล่นตำแหน่งไหนบ้าง
ไม่เคยเล่นครับ
ไม่เคยเล่นเลยคือมาก็จับประตูเลย
ครับ
มอะไรละ
มสี่ครับ
มสี่ถ้าเลือกได้เนี่ยอยากจะไปค้าแข้งในประเทศอะไร
ประเทศไทยนี่ครับ
ไทยอ่ะดีแล้วอยู่สโมสรไหน โอสถไหม
ก็ดีครับ
ดีพี่จับเซ็นสัญญาเลยตอนนี้มันมีตำแหน่งว่างอยู่ คุยขยะแผนกเดียวกับพี่เลยโอเคป่ะจับมือกันเลย ขอโชคดีโอ้ยเป็นไงมือกาวเนี่ยคุณผู้ชม ปล่อยแล้วเฮ้ยอีกบ้า ของนักเตะที่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจสาวๆกองเชียร์ที่เป็นสาวๆนะครับจอห์นสวัสดีครับโนสวัสดีครับนี่ฮะเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนให้กำลังใจน้องๆดีกว่าเพิ่งจะผ่านวันเด็กไปเมื่อไม่นานนี้นะครับมีน้องๆหลายคนที่อยากจะมาเป็นนักเตะอาชีพอย่างพวกเรา
ครับ
มีอะไรฝากถึงน้องๆเชิญได้เลยครับ
ก็ขอให้ขยัน ถ้าคิดที่จะเป็น นักฟุตบอลอาชีพจริงก็ขอให้ตั้งใจ มีความตั้งใจฝึกซ้อมครับ แล้วก็รวมถึงการเรียนด้วยนะครับ
นี่ต้องไปควบคู่กันนะทั้งเรื่องของเรียนแล้วก็เรื่องของกีฬา
ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่ะมาถึงโน่หน่อย
ครับ ก็ต้องขยันมุ่งมั่น แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องมีวินัยครับ ต้องทั้งเรียนทั้งเล่นฟุตบอล ต้องทำอย่างจริงจังและเต็มที่ครับ
นี่และรับรองจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะฮะทุกๆกิจกรรมพวกเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับบาสอภิบูลสุนทรพนาเวศต้องบอกว่าเขาคือไอดอลของน้องๆหลายคนนะครับมีน้องๆหลายคนที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบบาสบ้างอยากให้บาสฝากถึงน้องๆหน่อยดีกว่าใครที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ก็โอเคครับคนที่มีความฝันของตัวเองก็ดีอยู่แล้วเราก็พยายามทำให้ฝันเราสำเร็จเราพยายามฝึกซ้อมพยายามอะไรทุกอย่างหลายๆอย่างที่คิดว่าจะทำให้เราเก่งแล้วเดี๋ยวโอกาสจะมาหาเอง
นี่นะฮะทำทุกวันให้ดีแล้ววันหนึ่งโอกาสจะกลับมาหาเราเอง
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณบาสมากครับ เอาละครับทุกคนครับและนี่คือ OSOTSPAFCTV นะครับในเทปพิเศษแบบนี้ที่ผมตามเข้ามาผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็คงจะได้ทราบถึงเรื่องกระบวนการต่างๆก่อนที่เขาจะมาเป็นนักเตะอาชีพเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้างผมก็บอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายที่เราคิดแล้วก็ ทุก ไม่ว่าจะเป็นทุกการกระทำถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะตอบกลับมาหาคุณนั่นคือผลลัพธ์นั่นเองนะฮะจะเป็นสิ่งดีแน่นอนถ้าเกิดทุกคนตั้งใจและลงมือทำแบบเต็มที่นั่นเองนะครับเอาละครับหลังจากนี้ไปแล้วนะครับฤดูกาลยังไม่เปิดหลายๆคนก็จะคิดถึงพวกเราไม่เป็นไรไม่ต้องคิดถึงครับผมมีโปรแกรมพิเศษแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษที่ทำให้เราหายคิดถึงแล้วก็มาเจอกันก่อนแน่นอนนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับจะมีการอุ่นเครื่องกับระยอง เอฟ ซี ครับซึ่งเราเนี่ยไปเล่นที่บ้านเขานะครับเจอกับระยอง เอฟ ซี นะฮะยังไงต้องติดตามนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนำมาฝากกันแน่นอนนะครับ สองถึงห้า กุมภาพันธ์ครับขยับไปเดือนแห่งความรักนะครับเราก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลสี่เศร้าซึ่งเดินทางไปเตะกันที่จังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกันครับเราจะนำเสนอผลการแข่งขันมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนและที่สำคัญมากที่สุดอันนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะไปเจอกันได้ใครที่มีเวลาว่างนะครับในวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับเป็นการแถลงข่าวนะครับเปิดตัวทีมในฤดูกาล สองพันสิบสี่ นะครับว่าทีมของเราในปีนี้เนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยสีเสื้อจะเป็นอย่างไรทีมของเราจะมีใครมาเสริมทัพบ้างแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยนะฮะทุกคนจะได้เห็นนักเตะใหม่ที่หลายๆคนคาดหวังว่าเฮ้ยจะมาเสริมทัพเราแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงน่าเล่นในตำแหน่งไหนนะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับแล้วที่สำคัญครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลคลินิกนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับนี่คือโครงการนำร่องครับซึ่งโครงการในครั้งนี้วันนี้เนี่ยที่ผมไปลงพื้นที่ไปสนุกสนานกับน้องๆเนี่ยฮะเราจะมีความพิเศษโครงการนี้จะขยายแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับในวันที่ สิบห้า ครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์จะเจอกับคลินิกฟุตบอลเต็มรูปแบบต้นย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าโครงการในครั้งนี้เนี่ยที่เราเดินทางมาตามคำเชิญของเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยฮะนี่คือโครงการนำร่องครับซึ่งโครงการนี้จะขยายต่อไปในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับจะมีคลินิกฟุตบอลแบบเต็มรูปแบบเต็มสเกลมากกว่านี้แน่นอนนะฮะเจอกับเหล่าบรรดานักเตะในดวงใจของคุณแล้วก็รวมไปถึงช่วงเย็นเราจะมีการแข่งขันฟุตบอลแมตช์กระชับมิตรอีกหนึ่งแมตช์นะครับไปเจอกับเพื่อนตำรวจนั่นเองอีกหนึ่งสโมสรนะครับซึ่งเขาเดินทางมาอุ่นเครื่องในบ้านเราเพราะฉะนั้นแล้วแฟนๆห้ามพลาดหนูๆน้องๆที่อยากเข้าร่วมโครงการคลินิกฟุตบอลก็ห้ามพลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมง่ายๆเลยครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอสถสภา เอฟ ซี นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท โอสถสภา เอฟ ซี ดอท คอม นะครับเช่นเดียวกันครับเป็นหนึ่งช่องทางในการเข้าไปชมภาพสวยๆไปช่วยกันแฮชแท็กไปช่วยกันกดไลค์ได้เลยนะครับที่ Instagram แอท โอสถสภา เอฟ ซี วันนี้หมดเวลาของตัวแล้วนะครับไม่ไหวจริงๆฮะเหนื่อยมากตั้งแต่ช่วงเช้าเจอกันในครั้งหน้ามีความสุขมากๆแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำอย่าลืมตามเชียร์ทีมรักของพวกเราแล้วเจอกันที่สนามครับ สวัสดีครับไปแล้ว